สนทนาภาษาตุ๊ดตอนทำไมน้องซีถึงละมุนขึ้น
ชาย
น้องสาวน้อง
เอาน้องชายเหรอ
น้องชาย
สาวก็ได้
อันนี้น้องสาว อันนี้น้องชายตกลง
หนูเรียกพ่อ
อันนี้พ่อ
หนูเรียกป้าป๊ามาตั้งแต่เด็กแล้ว
อันนี้คือลูก ลูกบังเกิดเกล้า
อ้าวนี่ถ่ายแล้วเหรอคะ
ถ่ายแล้วค่ะ
ถ่าย
อุ้ย
เอ้า
แล้วอุ้ยเรียวมากเรียวมาก
เลี้ยวมา
ตกใจวันนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องแม่ DiDi DiDo นะคะ
เออ
วันนี้
มาใน topic ที่ว่า
ทำไมน้องซีถึงละมุนขึ้น
ทำไม ละมุนขึ้น
อา
อ่่า
FC ก็อดโดนกับนางอะสิ
ขอเคล็ดลับหน่อยค่ะ
นางไม่แข็งแล้วอะทำไงอะงง
นางแหลงได้อยู่นางแหลงได้ตลอด
แม่แต่ตอนเนี้ย
ก็คือฮอร์โมนเอาไม่อยู่
ตอนเนี้ยหลูแจ๋นั่งรถถุดไปแซว
เหรอ
ใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่า ขอเคล็ดลับทำอะไรมา
เออ
เคล็ดลับเหรอคะ ช่วงนี้ take ฮอร์โมนค่ะ
แล้วก็ไม่ได้ชอวอ
take อะไร take ตัวไหนคะ
แล้ว เออ take แอนโดคัวค่ะ แล้วก็โปกิโนวาค่ะ
หรอ
เออ เมื่อกี้ถึงทักนางไงว่าทำไมเอ๊ะผอมทำไมดู
ค่ะ ดูผอมดู
ซอฟ
เออดู
soft
ไม่
soft ลง
ใช่ไหมคะ
แต่อยากรู้ว่าทานแล้วอ่ะผอมขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อไม่ ผอมขนาดนี้เลยค่ะ
หรือแอบอะไรหรือเปล่า
แต่มัน soft มันละมุนไง
แอบอะไรหรือเปล่า
โอ
อ๋อ
้
ไม่มีจะกินค่ะ
เวอร์ไป
เออ แล้ว
ไม่มี
แต่ไม่ได้
ก็
จะกินได้ไงคะวันนี้รอดตายเพราะใครคะ
ชอวอน
ลูก
แม่ หนูเรียกพ่อ
ลูก อันนี้ลูกเลยค่ะ
วันนี้หล่อนได้ลืมตาอ้าปากก็เพราะ
ลูกชาย
ไม่ใช่แม่แบบมันเป็นเรื่องบังเอิญ
เห็นไหมล่ะ ความบังเอิญไม่มีในโลกใช่ไหมคะ น้องนิว
มีไหม ไม่มี
ไม่มีอ่าดัง
ไม่มี
ไม่มี
นั้น
ดัง
ดังนั้น
take ฮอร์โมนแล้ว
นั้น
ดังนั้นก็คือสิงหไกรภพ
เด็ก take ฮอร์โมนแล้ว
เดทเดท
อ่าแม่ take ฮอ
ยังไม่เดทโอเคอาเทคฮอร์โมน
take ฮอร์โมนแล้วดังนั้นก็ไม่แหลง ไม่แหลงก็งดชว
แต่มือเงาทำไม
แต่มือเงา
ชว
มือเงา
มือเอา
และเส้นเลือดปูดปาก
มือเอา
งง
ละมุนแต่ทำไมมือเงา
แม่ทำน้ำยาปูเหรอคะ อยากกินกับขนมจีนจังเลย
โอ้ย อันนี้มัน
ตรงนี้เงาเหมือนเสาตกน้ำมันทำอะไรมา
อัน
ไหน
โอ้ยมันมันแล้วมันแล้ว
ขอดมซอกมือหน่อยได้ไหมคะ มีกลิ่นไหม
อุ้ย
โอ้ย
อู้นวงนวง
นวงหน่วงนวงหน่วงคือชว
เทค
แม่
เช็คฮอร์โมนวันละกี่เม็ดอะไรบ้างว่ามา
หนูกลัว
take ฮอร์โมน เอนโดคัวครึ่งเม็ดค่ะแล้วก็โปรเกโนวาหนึ่งเม็ดค่ะ
ครึ่งเม็ด โปรกินว่าหนึ่งเม็ด
ค่ะ
ขอค้านเทคผิด
อ่ะ
การกินแอนโดกัวต้องกินหนึ่งส่วนสี่ค่ะ แปลว่าโกหกไม่ได้กินจริงแอบชอริ้วเฮียง
อ่า เออ เออ
แต่มันแต่มันมัน soft ลงจริง
แม่
ๆ นะ มัน soft ลงจริง ๆ นะ
เออนาง soft จริงๆ นาง soft จริงๆ
เออ
ไม่ไม่ไม่ใช่อะไรหรอก
นาง soft จริง
ประเด็นคือเกรงค่ะ ชวบ่อย
อ่า
ไม่หรอกก็หล่อนบอกว่าไม่ค่อยมีอารมณ์
FC ท่านใดที่สนใจอยากให้พี่ซีชอวอ ก็มาหาได้นะคะ
หรืออยากจะชอบอให้พี่ซี
ใช่หรืออยากจะชอวอให้พี่ซีหรือว่าอยากจะจะมีอะไรที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นก็มาหาได้นะคะ ที่โกลเด้นโดมรัชดาซอย 18 รับงานทานข้าว รับงานชอวอ และก็รับงานทุกๆอย่างช่วงนี้
ไม่ช่วงนี้ FC ได้ทักหามั้งไหม
ก็มีมายังมีมาเรื่อยๆ ค่ะ
เออ
ทักหายังชวนไปชว
ว้า
ๆ โอ้ยโอ้ย
อ่า
เอ้ย
จริงเหรอ
เอ้ยทำไมอย่างนั้นล่ะน้องนิว
ไม่หนูล้อเล่นหนูล้อเล่นค่ะล้อเล่น
อ๋อล้อเล่นค่ะล้อเล่น
ไม่แล้วถ้าเกิด
ล้อเล่นล้อเล่น
เกิดผมยาวอยากมีอะไรด้วย สามารถทำได้ไหม
ได้ไหมอ่ะ
เอาเข้าเรื่องเลยตรงๆเลย
มันต้องเอาคนที่เราคนที่เราชอบด้วยแหละ
ถูกเทส
อ่ะ
ใช่
ขอยกตัวอย่างบัตรสเปคที่ชอบที่
อ่ะ
ถ้าเป็นที่ชอบ
อยากได้
ไม่ตายตัวค่ะ ไม่ตายตัว
อ่ะค่ะ
อ๋อ
ขอถามนะอย่างพี่นิวได้ไหม
พี่นิว
ได้
ว้า
ว้าย
ย
น้องนิว
แต่พี่นิวเป็นของเกมิกาเรียบร้อยแล้ว
ก็อาจจะพานะ
เกมิกาต่อ
แต่นี่เป็นของเกมิกาคนเดียว
มันผิดผีนะน้องนิว
มันผีผีๆแต่กับเกมิกาได้
โอเค อ่ะ ยังไง
ก็ได้หมดเลยค่ะ
น้องวายได้ไหม แต่ฉันถามกันว่ากับน้องวายหล่อนจะต้องเป่ายิงฉุบกันว่าใครจะรุกใครจะรับ
โอ้ย
โอ้ยหนูให้พ่อลุกก็แล้วกันเขาเป็นพ่อหนูเรียกพ่อ
งองงงงง
งองอ
งององู
งง
แม่เคยเคยเจองูฟันดาบปะ
ฟันดาบฟันดาบ
คิดว่าเหลือมกับบองหลาใครจะชนะล่ะ
ฟันดาบ
ฉันว่าไม่ใช่บองหลานแล้วล่ะมันน่าจะเป็นอนาคอนดา
โอ๊ยขอยกมือค่ะเพราะเจ้าของ
อานา
อ้า
ช่องอะ
คอนดาของแม่ดี้ค่ะ
อ้า
ของไม่ดีหรือเปล่าคะเจ้าของช่องหรือเปล่า
อ้า อ้า
โอ๊ย
อนาคอนดา
โยน
อ่ะพอสิ ปิดคลิปได้แล้ว
ปิดคลิปไปแล้ว
ยังสิเดี๋ยวถามนี่ก่อน
เอายังอ่ะ
ถามเรื่องงูน้องวายซิว่าโตหรือยังงูที่ห้องอ่ะ
งูตรงไหนอ๋อ
อ๋อน้องวายเลี้ยงงู
เอองูตรงไหน งูตรงไหน
เลี้ยงงูจริง
เลี้ยงงูจริง
เรื่องงูจริง
ใช่เลี้ยงงูจริง
ๆเออ
ๆค่ะ
ๆกี่ขวบ
ๆเลี้ยงงูจริง ตอนเนี้ยงูอะได้สองปีแล้ว
อ่า
แล้วงูอ่ะอาจจะตัวใหญ่กว่างูของไม่ได้นิดเดียว
นิดเดียวอ๋อแค่นิดเดียวเองเหรอ
เพราะว่าใช่เพราะว่างูอะกินลูกหนู แต่ของแม่ดี้อ่ะ
กินอะไร
กินคน
กินคน
กินคนค่ะ
ของแม่ดี้กินธรรมยานคร ของแม่ดี้ชอบกินธรรมยานคร
มันกินไม่ได้งูใครก็จะไปกินงูกันอีนี้มัน
แม่ดี้ชอบสอดงูเข้าธรรมยานคร
งูมัน งูมันมีพิษมันชอบพ่นพิษ
อ๋อ
เออ
อ่ะแล้วของซี
ของหนูเหรอคะของหนูช่วงนี้
งูหลามเผือก
งูไม่แข็งแรงเลยค่ะ
ของซีงูหลามเผือก
งูงูอ่อนแอเหรอ
ไม่ไม่เผือกนะแม่
ว้าย
ลำดุม
ว้าย
ลำดุมเลยแม่ไม่
ว้าย
ว้าย
ไม่
ใครอยากใครอยากดูลุงแงของพี่ลีซู
ว้าย
เออ
ทักเข้ามาในช่องนี้หรือทักส่วนตัวนะคะ private
private เลยหลังไม่เลยนะคะ
ไพรเวทหลังไม้
หลังไมค์ได้เลย
โอเคค่ะห้าห้านาทีแล้ว
ขอเริ่มต้นที่ห้า ขอเริ่มต้นที่ห้าศูนย์ศูนย์ก่อนนะคะ
ห้าศูนย์ศูนย์คืออะไร อ๋อห้าศูนย์ศูนย์
ใช่คือการดู
รหัส รหัส รหัสลับ
ใช
ร่หัสรับการดูนะ
โอเค โอเคค่ะน้องวายค่ะ
แต่หนูเก็บค่าหัวกันนะ สวัสดีค่ะ น้องวายค่ะ
น้องซีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพี่ซีค่ะ
พี่นิวค่ะ
สวัสดีค่ะ
bye bye ยุชูยุชูลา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 
จุบุจุบุ
ยอด
ยอดชา